เบรกนี้คดีใหญ่ๆรออยู่ครับคุณผู้ชมครับคดีสาวอบต.ที่สุราษฎร์ธานีหายตัวไปลึกลับ10 กว่าวันก็คือคุณฝนล่าสุดสุดท้ายตำรวจเค้นไปเค้นมาสุดท้ายอดีตสามีรับสารภาพฮะว่าเป็นคนลงมือฆ่าคุณฝนฮะและสาเหตุก็คือ ความหึงหวงแต่พฤติกรรมนี่คุณผู้ชมฮะต้องขออภัยคือเวลาเราเล่าเนี่ยที่เราต้องเล่าพฤติกรรมความโหดความเหี้ยมอะไรต่างๆเป็นอุทาหรณ์ด้วยแล้วก็อยากให้เห็นฮะถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในครอบครัวและคดีอาชญากรรมอย่างเหตุการณ์นี้ครับคุณผู้ชมครับเราตามอยู่หลายวันเหมือนกันกรณีของคุณฝนหรือว่านางสาวกวินาอายุ 38 ปีเป็นนักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการอบต.เพิ่มพูนทรัพย์หายตัวไปตั้งแต่คืนวันที่ 13 พฤศจิกายนปรากฏอดีตสามีเนี่ยตกเป็นผู้ต้องสงสัยครับว่าเอ๊ะทำไมคุณฝนเนี่ยหายไปเป็น10 วัน
ค่ะ
จนกระทั่งเมื่อวานนี้ครับคุณผู้ชมตำรวจเนี่ยแกะรอยกล้องวงจรปิดจนพบว่าอดีตสามีของคุณฝนคือนายประสิทธิ์พรเนี่ย ขับรถหายไปที่บริเวณนิคมสร้างตนเองขุนทะเลซอย 3 ก็เลยมีการระดมกำลังค้นหาจนสุดท้ายเจอศพของคุณฝนนะแล้วด้วยความเคารพศพของคุณฝนหรือว่าคุณกวีนาเนี่ยถูกโบกทับด้วยปูนบริเวณพื้นที่ว่างเปล่าในซอยขุนทะเลครับสุดท้ายตำรวจก็เลยต้องมีการเค้นฮะตัวนายประสิทธิ์พร ว่าลงมือก่อเหตุใช่หรือไม่สุดท้ายรับสารภาพว่าเป็นผู้ลงมือก่อเหตุฆ่านะฮะอดีตภรรยาด้วยการบีบคอแล้วก็นำร่างเนี่ยไปทิ้งบริเวณปากท่อระบายน้ำริมถนนแล้วใช้ใบกล้วยเนี่ยปิดคลุมไว้ตั้งแต่คืนเกิดเหตุฮะ
ค่ะ
ก่อนที่วันต่อมาจะย้อนกลับมาใช้ปูนซีเมนต์โบกทับศพเพื่ออำพรางฮะทีนี้ให้คุณนุ่นเล่าดีกว่าว่าตรงเนี้ย ช่วงที่เมื่อวานนี้ตำรวจเนี่ยให้มีการไปทำแผนเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างฮะ
ใช่ค่ะเขาก็มีการไล่ไทม์ไลน์เลยนะว่าเขาก่อเหตุอะไรยังไงนะคะเริ่มตั้งแต่จุดแรกพาไปชี้จุดเกิดเหตุ 2 ทุ่มวันที่ 13 พฤศจิกายนค่ะนายประสิทธิพรบอกว่าผมมีปากเสียงกับภรรยาแล้วภรรยาเนี่ยด่าทอดูถูกเหยียดหยามจนไม่สามารถจะคุมอารมณ์ได้อะเผลอบีบคอเมียจนเสียชีวิตบนที่นอนค่ะ ประมาณสัก 3 ทุ่มเนี่ยก็นำศพนั่งที่เบาะหน้ารถแล้วไปวนหาขับวนหาจะทิ้งศพตรงไหนดีกระทั่ง 2:00 ของวันที่ 14 ค่ะนำศพไปทิ้งใกล้กับท่อระบายน้ำซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่ตำรวจตามไปเจอศพนะคะ
ครับ
หลังจากนั้นเช้าวันที่ 14 ตัวเองก็นำที่นอนไปทิ้งที่หน้าร้านรับซื้อของเก่าในเขตเทศบาลนาสารแล้วทำทีไปแจ้งความกับตำรวจที่สภ.บ้านนาสารในวันที่ 15 เพื่อจะตบตาตำรวจ ไม่รู้หายตัวไปไหนอดีตภรรยาผมนะทีนี้พอวันที่ 16 เนี่ยไปซื้อปูนละอุ๊ยทำยังไงดีเดี๋ยวอำพรางไม่เนียนก็ไปซื้อปูนซีเมนต์มาโบกศพอดีตภรรยา
ครับ
ระหว่างกลับบ้านพักเนี่ยก็นำทรัพย์สินส่วนตัวของภรรยาไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือกระเป๋าสตางค์ทยอยเอาไปโยนทิ้งตามจุดต่างๆ
ทำลายหลักฐานเนี่ยแหละฮะ
ทำลายค่ะแล้วก็ยังให้เพื่อนในจังหวัดสมุทรปราการเขียนจดหมายปลอมเป็นภรรยา ส่งไปถึงเพื่อนอดีตภรรยา เพื่อหลอกว่าเธอยังไม่ตาย
และที่สำคัญที่คุณนุ่นบอกเขียนจดหมายยุคนี้เขียนจดหมายไม่ค่อยมีแล้วฮะนี่ก็เป็นพิรุธอย่างหนึ่งเหมือนกัน
ยังมีชีวิตอยู่ อ๋อ ค่ะ
เราไปฟังเสียงผู้บังคับการตำรวจสอบสวนนะฮะภูธรภาค 8 ฮะพลตำรวจตรีณพันธ์วุฒิเลี่ยมสงวนครับ
ประเด็นสาเหตุเรื่องนี้ก็คือเป็นเรื่องของ ครอบครัวนะของบุคคลสองคนนะครับก็คือผู้ตายกับทางฝ่ายผู้ต้องหานะซึ่งอยู่ระหว่างการที่จะต้องแยกทางกัน นะครับก็เป็นประเด็นสาเหตุของการลงมือ ฆ่านะครับเรื่องเหตุเกิดในห้อง ทำงานของฝ่ายผู้ตายนะ
ทีนี้ครับคุณผู้ชมเบื้องต้นตำรวจก็มีการแจ้งข้อหานายประสิทธิพรเนี่ยนะครับฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพเพื่อปิดบังการตายหรือเหตุแห่งการตายนะครับก็แสดงความเสียชีวิตกับทางครอบครัวคุณฝนด้วยนะก็เป็นอีกหนึ่งคดีใหญ่ที่เกิดขึ้นนะในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วยครับ